ครัวหนูน้อยตะหลิวจิ๋วนะคะเขาตั้งชื่อแบบนี้
เครื่องเล่นทุกเครื่องเล่นราคาเพียงสี่สิบบาทจะมีเล่นทุกกรณีนะครับ ท่านจะซื้อบัตรทีละใบก็ได้ จะซื้อหลายใบก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก
แล้วเขาก็จะมีเมนู
นะครับบัตรซื้อแล้วไม่รับคืน แต่ท่านสามารถเก็บไว้ใช้ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นั่งรถไฟ เล่นเรือเจ็ตสกี เล่นสไลเดอร์ยักษ์ เล่นมาเรือเจ็ตสกี ถ้าท่านหนึ่งใบเป็นหกใบในราคา สองร้อย บาท บัตรนี้สามารถแบ่งกันได้ และเหลือไว้ใช้ได้นะฮะ สามารถแบ่งเหลือไว้ได้วันที่ยี่สิบธันวาคมได้แหละ
แค่เดียวจะด้วยกันได้ไหม
ได้สิ
แต่โปรห้าแถมหนึ่งนี้ไม่เกี่ยวกับโกคาร์ทนะครับ
จะมีกันเอา
แล้วก็น้ำตาลเนี่ย
โอ้ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำมัน น้ำปลา ซอสฝาเขียว น้ำตาลนะคะ อันดับแรกต้องจุดไฟนะคะ
ไป
จุดกันเลย เอานานๆ นับหนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่งสองติดแล้วติดแล้ว พอแล้วกระทะลงเลยนะคะทุกคน วันนี้จะทำข้าวผัดใส่น้ำมันกันค่ะ ทำข้าวผัดกันนะคะ พอแล้ว
คนคนคน
นี่นะคะ
ต้องใส่ไข่ก่อนหรือเปล่าเรากำลังตอกไข่นะคะ
มันร้อนจะมิงต่อกันมาเลย เร็ว
เปลือกไข่ลงไปอ่ะ
อุ้ย
คนคนคน
โบจับกระทะด้วยไม่งั้นกระทะจะหล่น
เอาฮอทดอกใส่นะคะ แล้วก็ใส่ผักอย่า เอามานี่
เร็วจะมิง มันจะไอ้นี่แล้ว
เต็มใช่ไหมเราใส่ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะมาเหลือแต่คน
ใส่ข้าวไหม ใส่ข้าวด้วย
ยินดีต้อนรับชาวศรีสะเกษที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะเข้าสู่
ใช่ค่ะเราจะทำข้าวผัด
ข้าวผัด
สวนสนุก Fun Town นะครับ สวนสนุก Fun Town เข้าชมฟรีไม่ได้เสียบัตรผ่านประตูนะฮะเสียเฉพาะค่าเล่น
ขอลองผัดบ้างได้ไหม
เจมิง
ไม่เล่นไม่เสียนะครับท่าน
มันจะ
เฮ้ยเจ็บ
สามารถเดินมาซื้ออาหารและเครื่องดื่มในสวนสนุกของเราได้
เจมิงมันจะไหม้อยู่แล้ว
หรือจะมาร่วมเกมการเล่นต่างๆร่วมสนุกเครื่อง
พอแล้วพอแล้วมันจะไหม้แล้ว
เราจะใส่น้ำปลานะคะมันจะติดกระทะแล้ว
เล่นราคาเพียงสี่สิบบาทจุดขายบัตรจะมีเพียงจุดเดียวเรือเจ็ตสกี
นี่เราจะใส่น้ำปลาแล้วนะคะ
จะเล่นอะไรก็ตามนะครับ จะเล่นรถโกคาร์ทเล่นรถ sport car ที่มีไฟสวยๆ
เยอะๆเลย
นั่งรถไฟเล่นเรือเจ็ตสกีเล่นตัวจัมป์เครื่องบินอะไรพวกนี้นะต้องตู้จำหน่ายคูปองสีนกถ้าจะเล่นเครื่องเล่นต้องซื้อบัตรที่นี่ที่นี่ที่เดียว
นี่ใส่แล้วเจ๊คิดว่ากินได้อยู่นะว่าไหมว่ากินได้นะทุกคนมาเดี๋ยวเราต้องใส่ข้าวเยอะๆนะคะ อ่ะ
ด้านหน้าเครื่องเล่นไม่มีบัตรขายและไม่รับเงินสดหน้าเครื่องเล่นทุกกรณีนะครับ ท่านจะซื้อบัตรทีละใบก็ได้
น่ากินมากเอาวางลงดิ
จะซื้อหลายใบก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก
นี่โอ้น่ากินฝีมือเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนี่ย
หนึ่งใบเป็นหกใบในราคาเพียง สองร้อยบาทสองธันวาคมได้แหละ
เราจะมาใส่ซอสฝาเขียวกันนะคะ
แต่โปรห้าแถมหนึ่งนี้ไม่เกี่ยวกับโกคาร์ดนะครับ เพราะบัตรโกคาร์ดเป็นบัตรราคาห้าสิบบาทนะฮะโปรห้าแถมหนึ่งจะเป็นบัตรสี่สิบแต่ถ้าจะเล่น
อันนี้ไหม
โกคาร์ดจะไม่มีโปรโมชั่นนะครับ
นิดนึงนะ
โกคาร์ดจะไม่มีโปรโมชั่นใดๆ
อ่า อันนี้มันน้ำตาลนะคะ
นะครับ
อันนี้มันคือน้ำตาลนะคะ
แต่โกคาร์ดนั้นเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเด็กเล่นได้วัยรุ่นเล่นได้ผู้ปกครองก็เล่นได้เป็นเครื่องเล่นยอดนิยม
โจต้องเปิดฝาหรือเปล่า อ๋อได้แล้ว
อันดับหนึ่งนะครับหน้าเครื่องเล่นไม่มีบัตรขายนะครับ
ได้อยู่
พอแล้วจะมี
และไม่รับเงินสด
เสร็จแล้ว
ไม่ไหม้แล้ว
หน้าเครื่องเล่นนะฮะ ถ้าจะเล่นเครื่องเล่นต้องมาซื้อที่ตู้จำหน่ายคูปองสีขาวด้านข้าง
มา ทุกคนเราได้กับข้าว
เสร็จแล้วนะคะ
เรือเจ็ตสกีตรงนี้เท่านั้นนะจุดขายบัตรทั่วทั้งงาน
แล้ว กับข้าวของวันนี้นะคะก็อาจจะดูเละนิดนึง
มีเพียงจุดเดียวนะครับสวนสนุก
มาลอง
เละ
ของเรา
ชิมดู
มากอะ
ทุกๆวันจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
เราจะมาลองชิมอาหารของเราที่เราทำ
เรา
ที่
นะคะ
จะมาลองชิมข้าวผัดของเรากันนะคะ
บิ๊กซีศรีสะเกษแห่งนี้ นะครับ สำหรับเด็กเล็กนะครับในกรณีเด็กเล็กที่มีส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือสูงไม่เกินหนึ่งเมตรเนี่ย
อร่อยไหม ที่มือเจ้เลยนะ
ผู้ปกครองสามารถเล่นกับเด็กเล็กได้นะฮะเล่นกับเด็กเล็กได้
ที่มือหนูเองนะคะ
อาจจะนั่งรถไฟด้วยกันนั่งรถโกคาร์ทด้วยกันนั่งรถ
กินฝีมือตัวเอง
sport car ด้วยกันเล่นมาริโอจัมป์ด้วยกันเล่นสไลเดอร์ด้วยกันก็ได้แต่ถ้าเรือเจ็ตสกีผู้ปกครองกับเด็กต้องมีน้ำหนักรวมกันไม่เกินหกสิบกิโลนะฮะถึงจะเล่นได้ถ้าเกินหกสิบกิโลเดี๋ยวจะกลายเป็นเรือดำน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเรือด้วยกันต้องมีน้ำหนักรวมกันไม่เกินหกสิบนะครับ ในกรณีเด็กเล็กที่มีส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรหรือสูงไม่เกินหนึ่งเมตรผู้ปกครองสามารถเล่นกับเด็กเล็กได้ฟรีบนเครื่องเล่นนะฮะโดยใช้บัตรเพียงใบเดียวแต่ถ้าในกรณีที่เด็กสูงเกินหนึ่งร้อยเซนไปแล้วถ้าผู้ปกครองจะเล่นกับเด็กอยากเล่นกับซื้อ
อืมอร่อยฝีมือเราไม่แย่ขนาดนั้นนะคะ
ดูดิ
ขนมซื้อน้ำ
เสียดายเลยเจียหมิง
ซื้อซูชิซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดในสวนสนุกของเรา
ถ้าไข่ไม่ตกก็คงได้เป็นแบบ
จะซื้ออุปกรณ์มายากล
ข้าวผัดสีส้มแล้วเนาะ
จะซื้อของเล่นเด็กนะฮะจะเล่นเกมยิงปืนเล่น
ใส่จานสิ
เออใช่ <laughs> กินตั้งนานเนาะ
ตุ๊กตา ระบายสีอะไรพวกนี้แมคโครและสวนสนุกเท่านั้นนะครับ
นี่นะคะข้าวผัดของเราเจหมิงใส่ซีอิ๊วเพิ่มดีไหม มันจืด
เปิดให้บริการทุกสี่โมงเย็นจนถึงสี่
ใส่น้ำปลา
ใช่ใส่น้ำปลานะคะ
ทุ่มที่ บัตรฟรีจากทางโรงเรียน
เจลชอบกินเค็มอยู่แล้วนะคะ
เด็กที่ได้รับบัตรฟรีจากทางโรงเรียนนะลูกหนูอย่าลืมให้ผู้ปกครองอ่านที่หัวมุมบัตรฟรีด้วย
กินเค็มเยอะมาก แต่เราจะใส่แค่นิดเดียวเพราะเราไม่ค่อยชอบกินเค็ม
มันจะมีกติกาการลง
อร่อยเนาะ โหน้องเรียกอย่างนี้เข้าไปเมื่อกี้นี้น้ำปลาเต็มเต็ม หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วนะเนี่ย หนูสนุกมากเลยค่ะที่ได้ทำอาหารทั้งตอกไข่ มีการทำอาหารแบบ เป็นเชฟแบบอะไรแบบนี้ จิโบล่ะคิดว่ายังไงกับการทำอะไรแบบนี้
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติ
หนูคิดว่าก็
รสชาติอร่อย
ก็อร่อยนะคะ
นัวมากเลย
อร่อยแต่ว่ามีความเค็มนิดๆหน่อยๆ
ข้าวเกือบไหม้นะคะ
แล้วก็ไข่ไม่ได้ใส่หมดด้วยเพราะว่าหก <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันไป